เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันคันนี้เป็นรถปี สองพันสี่ นะครับสวยงามสะอาดตาเลยนะครับและเจ้าของก็ยัง service มาให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ เป็นเชฟโรเลตออฟต้านะครับรถบ้านสภาพสวยๆครับไม่ใช่รถประมูลภายในเดิมสะอาดเบาะหนังสวยเครื่องเดิม หนึ่งจุดแปด ประหยัดน้ำมันนะครับน้ำมันล้วนๆภายในก็ตามรูปนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังมีรอยยับบ้างนะครับปูพื้นด้วยพรมเม็ดกระดุมนะครับ สะอาดสะอาดทำความสะอาดง่ายครับตัดกับแผงลายไม้แผง control สีครีมเบาะสีครีมนะครับเข้าชุดกันเลยครับ เกียร์ออโต้เข้านุ่มๆทุกเกียร์นะครับ สับมันๆช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังแอร์เย็นฉ่ำ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกมี เอ บี เอส มีแอร์แบ็กด้วยนะครับถุงลมนิรภัย เล่มเอกสารชุดโอนครบครับภาษีหกห้า และทางร้านก็ยังขัดสีเคลือบแก้วมาให้แล้วด้วยนะครับติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน นะครับคันนี้ นะครับราคาเจ้าของแจ้งไว้ในรายละเอียดที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการวิดีโอคอลดูรถกันก่อนด้วยนะครับคันนี้นะครับ เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับพิกัดดูรถคันนี้อยู่อุบลนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปดูรถกันได้นะครับไปดูตัวจริงไปทดลองขับนะครับ ห้องเครื่องสะอาดอ้านครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ